ย
ตบมือเนี่ยเห็นว่าหมอลำน่ะป้
เอ ย
สาธุเด้อพ่อเด้
า ลำมวน
พี่น้องดีได้หมอลำ
อ โดนแล้วบ่เห็นกันจักเที่ยเนาะพ่อเนาะ
พญาสร้างสารเอาไปเฮา
จะว่าสิจื้อได้ซำใดเด้อบัดนี้ โอ้ย ละน้อย เราองค์เอ๋ยเราองค์เอ๋ยองค์สัพพัญญูเหนือเก่าของไทยเฮาลงใส่ศาสตร์เป็นสร้างสารใหญ่ขนาดพระองค์ใส่น้อศาสตร์สัน ขันติเฮตัง แม่นต่อมานขันติตัง แม่นต่อมานเฮ้ย โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ แล้วมาสิจ้าตามเรื่องพระสัทท่านบันบอนตอนพระพุทธเจ้า ลงใส่ว่าใส่เวนเป็นซากเสื้อสร้างเผือกไพ่สารบริวารบ่ทนนับมากมายขั้นหลายหล่นมีนางสร้างมเหสีทั้งสี่เป็นเทวียอดเยี่ยมเทียมข้างอย่าบ่วางสร้างฮักสร้างเสมอเดชดวงตาปรารถนานำกันตั้งแต่ข้าวเฮาเป็นสร้างทำบุญสร้างกินทานบ่ประมาทชาติพระองค์เกิดแล้ว นำใจ
ส่ง
สร้างหนึ่งในสร้างเนี้ย
เอ้า
สร้างใหญ่สักท่านบริวารเป็นกือดอกซื้อน้ำแนวสร้างพญาสารหาเอาหยามาปั่นเป็นบ้าน บอนให้บก่อนยอดสู่เมียสร้างสีนางส่วนมเหสีสร้างก็ยินดีสมเสื่อนสร้างก็คือเมียหยาบ่ค่าข้างระวังคอพ่อหอดน้องนางนาคสุภัตตาเมียพญาไพศาลมอมพนางก็เลยแขนมีโมแดงกัดน้องข้าคอ แขน คังเด้หนอว่าผู้สร้างโศกเศร้านางสร้างก็งวมเหงาเว้าต่อพี่ผ้าพี่ไพ่สารอยากอายดีอยากอายบริวารนายผัวเพิ่นสั่งน้องน้ำตาน้องไหลหงง่วงงาจุดย้อย ยังว่าผัวสั่งนาดน้องบ่คล้องได้ดอกอยู่น้ำสร้างสร้างสร้างในระหว่างมีกรรมจำเป็นเลยละตายละฝ่ายนางแนวสร้างผัวหักหมังเหม็นน้องว่าคล้องค่อยขาดแทนสุภัตตาสู่แขนก็เลยลงมาทางตายพ่ายสารสร้างซับท่านกันโศกโลกว่าเป็นจังสี่พญาสร้างในหำฮอนจมเอาน้องนางพญา สร้าง ป่าอดขึ้นมาปากเป่าพอให้ได้สั่งทำสร้างสุขทำนับตาสูญเสียเมียพญาพ่ายสารก็เราตายข้าวนำดับประคันสูญเสียงว่าผัวสร้างทำโทษปรารถนาจองไว้ นำใจว่าทรงกับ สร้างได้ตายสัตว์นั่นในมาเกิดเป็นคนมาเป็นนางสุภัตตาลูกพญาจันแจ้งเน่าในแค้นแดนพาราบอกเล่าสุภัตตาเจียนเขาเป็นเจ้าดอกห้องนางนาดน้องนาดน้องเน่าอยู่แทนบัลลังก์ทรงสุวินข่วมฝันได้นางเตียงง่าสางนางนอนเอ็นเอ็นใจแล้วก็เหนื่อยอาทิควรขึ้นฟ้าพระนางลาก็ตื่นมาเล่าให้พาแผ่นฟ้าบันบอนตอนนางฝันบ่ได้นอนเตียงง่าส่วนสีตายเท่านั้นจักจีเจ้ามหาวงองอาจมีอำนาจแท้กาก็เลยตามมาสั่งการให้ไปหางาสร้างอยู่กลางไผ่ในเทียนซาเดอหาเอาง่าขนาดใดมาใส่เลียเตียง
เว้าเล่ามาเด้อว่าเราจะห้าร้อยเด้อ
มาให้จอมเมืองเจ้าสุภัตตาเน่านางพ่อพญาสั่งเลวผ่านกระดันลงไปเขาป้าไว้ในระวางเจ็ดเดือนเขาป้าไม่ในระวางเจ็ดเดือนผ่านก็ไปตามคลองละปองทางเที่ยวเยินเดินดงดันหลายวันนี้ก่อนตอนสิเขาเจ็ดคุมพญาสร้างกะเราฝันสับท่านเจ้าไพ่สารสร้างป่าบริวารนับนาหลายล้านดอกอยู่น้ำ
บ่ได้เอาเงินมา เขาบ่ได้เอาเงินมา
ฝันว่าอาคีกุ้งไฟล้นล้ำโลกพญาสารโศกเศร้ามันห่อนหอนว่าทั่วไก่ตานสร้างสร้างพวกหมูบริวารให้สู้ไปหากินละทินไก่ไผ่กวงพ่อดีเดียนสามขืนวันเพ็ญสิบห้าคำสร้างสถานรักษาศีลอยู่สั่งกลางดาวว่าผู้เดียวตอนนั้นนายพานเขาในหลุมพกจอบหมอบอยู่พื้นพญาสร้างแต่เราเห็น เวียนจึงมาถึงเจ้าไพ่สารสั่งไงพานยกปืนขึ้นใส่พานยกปืนขึ้นใส่เสียงสะเทือนทั่วดาวเวลาหนาวแม่นลันไก่เวลาหนาว แม่นลันไก่เสียงบรรลัย โอ้ยหนอ โอ้ย หนอ
โอ้ยกินฮอดเด้อ
แล้วได้บอนมันบันบอนท่วมไหมจวนสีมอละหน้าตายละส่วนภายสารสร้างพังเพมั่งดินดอนจงงอกไงก็เลยไอ้โพพอนายพันดีดับอยู่หลุมสร้างละอุ้มคือมาขี่ข้อพายถึงข้าวตายภายสารละส่วนตายข้าวนั้นจากบ่ยังเหลือข้างไผเดโน พานเอ้ยพานพานเอ้ยพานไผเดโนได้บอกเราสุภาตาแจมเจ้าเพียนเมียเงาแห่งเฮาเอากันข้าวเป็นสร้างนางเมียคนที่สี่นางก็หักงาไม่ให้เหือเดือเสียสนหั่งหมูแดงอยู่ต้นบ่จักว่าสิมีหยังหาบ่พัวสิ่งสั่งขัดจองเวียนขั้นเอาไว้อยากนอนเตียงง่าสร้างตนพนางมาบ่สั่งมาหนอเอาสิย่อยกไข่จนถึงเท่าที่เมืองบ่ให้เคียงใจเจ้าสุภาตาเมียเก่าพญาสารโศกเศร้าคะนิ่งเรื่องว่าเก่าหลังสร้างกะวันถึงไทยอกอินผู้ลินหลังสั่งเอาเลียที่ไทยเทิงฟ้าบ่เตือนมาสร้างกระตัดหน้าให้น้ำตะไหลลินลงสวงสะนองผู้เมียเก่า โอ้ยนอ ความเจ็บปวดบ่ให้เว้าพญาสร้างก็คอยทนกิโลโตนตั้งแต่น้องผู้นางจองเว้นกำนั่นแล้วสร้างสะทำจนได้เสียชีวิตขอบพนางเมียหน่อยจนน้ำตาไหลย่อยโตตายบ่ได้ว่าตัดเอาง่าขาดแล้วก็เลยตันว่าใส่พานละว่านายพานเอ๋ยพานเอ้ยพานผู้ใดสิมาเป็นพานน้อมือน้อเบียก็ง่าสร้าง
ครับ อัดได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่น บอกได้เรื่องอัดแต่ได้อยู่
ละว่าพานเอ๋ยพานไผสิหามหักไงง่ามันไงเกินการพานเอ๋ยเฮ็ดจากได้นายพานสิโยกยอเอาไปได้สร้างกะเขียนมนต์ให้นายพานก็เลยอ่านเลี้ยนเอามนต์สร้างสารจักย่อยกขึ้นได้งานสร้างกะจังเบาพานเอามาถวายให้สุภัตตาได้หลิงลำพร้อมกับคำปากเว้าพญาสร้างได้สั่งมาเสียน้ำตาแต่นั่งให้
เอก
เสียชีวังขันพร้อมพำ
ไปเอาเงินน้ำเอินมาจาก เงินเงิน เงินไปยัง
กำจึงนำตรงใส่ได้ตายพ้องว่าพำกันสุภาษิตเพื่อนว่านั่นกำมาเราสนองกำลำให้เปลี่ยนภาเสีย คิดให้ดีเนี่ยเด้อป่ามีก่อนลำคือผู้ขาโอ้ยลำไปให้มันมวนเป็นภาษิตล้วนล้วนเอ้ยควรให้ ละแมนหินตองโอ้ยควรให้ แมนหินตองเหลืองคือทอง เอ้ยโอ้ย โอ้ยนอ
มาแม่นัดมันจะจบอ่ะ
โอ้ยนอ แล้ววังหันอีพอเพิ่นมาพรรางวัลให้เป็นเงินหนึ่งร้อยบาทยี่สิบบาทสาธุเด้อได้มาอีกแล้วไก่สิเต็มกระเป๋าแล้วแม่สาธุเด้อ
เอาเตรียมเมียนี่ละลำไปเฮา
ปรารถนาสิ่งใดให้เจ้าได้สิ่งนั้นคือคำข่อยว่าส่งพรขันนอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่นขันนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนเปลี่ยนมือไปให้ได้แก้วมณีโชคโทษให้อย่ามาพันโอ้ยมานหายอย่ามาพาเด้อแม่เด้อเด้อพ่อเด้อไทยเฮียนเจ้าให้มีแต่ความเจริญไปหาเงินหาทองของใดให้หาได้ไปหาไม้หาฝ่ายแนวใดให้ได้ง่ายไปค้าขายหรือทำงานรับจ้างโอ้ยทางเจ้า
ไม่เอินก็เหรียญมัน
อย่าสู่จนโอ้ยทางเจ้า อย่าสู่จนสู่คู่สู่คนเด้อ โอ้ยหนอ โอ้ย หนอ
กินน้ำซะก่อนน้องกินน้ำซะก่อน
บ่ล่ำล่าสิสิ
ลา
โอ้ยใครตัวข่อยหอดโอ้ยอีแม่อ่อนมื้อนี้บ่ให้ข่อยให้น้อง